สวัสดีค่ะทุกคนคะวันนี้นะคะน้ำอิงพาทุกคนมาเที่ยวสวิตเซอร์แลนด์นะคะ และตอนนี้ยืนอยู่ที่ซูริกนะคะ มันคือเมืองเมืองหนึ่งของสวิตเซอร์แลนด์นะคะ เป็นเมืองที่เขาบอกว่าถ้าคนไทยมาจะต้องมาเดินที่นี่ เพราะว่ามันขายของแบรนด์เนมเยอะมากนะคะ อากาศดีมาก สวิตเซอร์แลนด์นะของขึ้นชื่อก็คือนาฬิกาของแบรนด์เนมนะคะ แล้วก็ช็อกโกแลต
อ่ะ
ช็อกโกแลตก็ต้องเป็นยี่ห้ออะไรเขาบอกยี่ห้อ Lindt
Lindt ใช่ก็
Lindt
Lindt เนี่ยก็จะเป็นยี่ห้อ mass ที่เรารู้จัก
ใช่ แล้วก็อะไรนะ Godiva
ประเด็นคือมันมียี่ห้อที่ไม่ mass แต่อร่อยมาก ขายเป็นกิขายเป็นน้ำหนัก
ขายเป็นกิโลชั่งเป็นกิโลอันเนี้ยแหละเราต้องไปดูกัน
อันนี้ต้อง
นอกจากช็อกโกแลตแล้วก็จะมีอะไรอีกนะคะ นมใช่ไหมคะสวิตเซอร์แลนด์นม นมอร่อยมากชีสนม
อืม
อ่ะโอเค ก่อนอื่นจะไปพูดถึงของกินเราไปหาของแบรนด์เนมกันก่อนอ่ะ
ลุย
ไป นี้น้ำอิงก็ออกมาจากร้านนาฬิกาแล้วนะคะ น้ำอิงอยากได้ Patek นะคะ แต่ที่นี่มันไม่มี Patek เพราะฉะนั้นเราก็ต้องไปที่อินเทอร์เคนนะคะ แต่ตอนเนี้ยขอ ไปเข้าชาแนลกับ Hermès สองแบรนด์ ชาแนล มาถึงแล้ว
เขาไปเรื่อยๆนะครับ รถไฟเราจะวิ่งบนยอดเขานะครับ 15 ครั้งนะครับ ถึงจะมาที่นี่ครั้งหนึ่งนะครับ เพราะที่นี่เป็นโปรแกรมไฮโซมากนะครับเป็นตำแหน่ง
ตอนนี้เราขึ้นมาบนยอดเขา Andermatt เรามากินข้าวกลางวันกันที่นี่นะคะ ต่อไปเราก็จะเดินนะคะ ลอด Underpass นะคะ ไปขึ้นรถไฟ สวยอะ ตอนนี้เล่นอะไรคะ
น้ำแข็งค่ะ
โอ้ อันนี้คือหิมะนะคะทุกคน ลองชิมได้ไหม
อย่าเลยค่ะ
ตอนนี้นะคะ ถึง รถไฟเรียบร้อยแล้วนะคะ รถไฟมาแล้วนะคะทุกคน Glacier Express ค่ะ เดี๋ยววันนี้เราจะไปลองประสบการณ์นะคะ เปิดประสบการณ์ครั้งแรกในชีวิต <sighs> อยากให้ทุกคนมาอยู่ตรงนี้บ้างจังอะ เพราะว่าอากาศมันดีมาก แล้วตอนนี้นะคะเราขึ้นมาอยู่บนรถไฟนะคะของ Glacier Express เรียบร้อยแล้ว เราจะเดินทางไปยังเมืองบริกนะคะ แล้วคืนนี้เราก็จะนอนค้างกันที่เมืองบริก ระหว่างทาง นั่งอยู่บนรถไฟเนี่ย ก็สังเกตดูนะคะว่าจะปกคลุมไปด้วยหิมะนะคะ สีขาวโพลนหมดเลย แล้วตอนนี้เข้าอุโมงค์ค่ะ ไม่รู้ว่าอุโมงค์จะ ยาวเท่าไหร่นะคะแต่ก็ตอนนี้ก็คือมืด เราใกล้จะถึงนะคะ สถานีข้างหน้าแล้ว แล้วเราก็จะลงข้างหน้าเลยนะคะ ทุกคนคะ ถึงเมืองบริกเรียบร้อยแล้วนะคะ ดูยอดเขาดิ หิมะสวยมากทุกคน เดี๋ยวจะเดินพาชมเมืองนะคะ คนสวิสเขานิยมเดินกันนะคะ เขาออกกำลังกายเนาะ แล้วก็ที่เขาไม่ค่อยใช้รถเพราะว่าค่าจอดรถเขาแพงนะคะ แล้วก็ไม่ค่อยมีสถานที่ให้จอดรถสักเท่าไหร่ เรามาหยุดดูอะไรสักนิดนึงนะคะ เวลาคนสวิสข้ามทางม้าลายนะคะ คือรถเขาจะกลัวคนมากเลย เห็นคนปุ๊บเบรกเบรกหัวทิ่มเลยนะคะ แล้วก็ให้คนรีบข้าม ตอนนี้หนาวนะคะ อยากไปหาแบบครัวซองร้อนๆกินมากเลยทุกคน สวิตเซอร์แลนด์นะคะ ถ้าเกิดว่าจะเข้าซูเปอร์มาร์เก็ตนะคะ ให้เลือกเข้าซูเปอร์มาร์เก็ตที่ Lindt ไม่งั้นก็ Coop นะคะ COOP ให้เข้าสองแบรนด์นี้นะคะ เพราะว่าจะถูก ถ้าเกิดว่าอย่างเช่นบุหรี่ก็เหมือนกัน คุณมาซื้อที่นี่นะคะ ก็จะแพงมาก เดี๋ยวเราไปดูครัวซองด้วย เนี่ยเรามาดูคร่าวๆนะคะ อย่างเช่นพวกช็อกโกแลตใช่ไหมคะ ช็อกโกแลตมันก็จะเป็นสิ่งที่ขึ้นชื่อในสวิตใช่ไหมคะ อย่างประมาณนี้ Lindt เนี้ย 2.95 ฟรังนะคะ แต่ถ้าไปซื้อตามข้างนอกตามปั๊มน้ำมันร้านทั่วไปอย่างเงี้ย ก็จะอยู่ที่ประมาณ 3.5 ฟรัง ส่วนอันเนี้ย 2.20 ฟรังนะคะ แต่เมื่อเช้าเจอที่ปั๊มน้ำมัน 3.49 ฟรังนะคะ เพราะฉะนั้นร้าน Coop ถูกกว่า อันนี้ 2.35 ฟรังนะคะ เมื่อเช้าเจอร้านข้างนอก ปาไป4 ฟรัง มีร้านไวน์ด้วยนะคน ลองเข้าไปดูไหมคะ ส่วนใหญ่น่าจะเป็นไวน์ของแบบ ไวน์ของที่เขาทำเองที่นี่อ่ะ อย่างสมมุติว่าขวดนี้เนาะ เทอร่าโรซ่านะคะ เทอร่าโรซ่า มัน 9.5 ฟรังนะคะ เราก็คูณ 35 ใช่ไหม คูณ 9.5 คูณ 35 ก็ขวดละ 332 บาทนะคะ อย่างขวดเนี้ย 300 กว่าบาท อันนี้พวกนี้อย่างขวดนี้ก็ 22.5 ฟรัง ปี 2018 เนาะ ขวดนี้ก็ 787 บาท นี่ก็โรเซ่ โรเซ่ 2019 ใช่จริงๆด้วย นี่ 100% natural อันนี้ก็เป็นร้านแบบ อันนี้ก็ร้านไวน์นะคะทุกคน นี่ A Table นะคะ ก็มีไวน์เหมือนกัน ที่นี่ไวน์ถูกอะค่ะทุกคน ขวด 200-300 บาท ที่บ้านเราก็ขวดละ1,000 กว่าบาทเลยนะ 1,900 อะไรเงี้ย วันนี้โชคดีมากๆนะคะ ที่มาแล้วเจอกับผู้คนนะคะ เขาจะแต่งตัวแปลกๆอะค่ะ แล้ววันนี้เขาก็จะมีปาร์ตี้นะคะ นี่เขาจะใส่ชุดแบบนี้ เดี๋ยวเขาจะมาเล่นดนตรีให้เราฟังคืนนี้นะคะ เราก็จะนอนฟังเขาเล่นดนตรีทั้งคืนเลยนะคะทุกคน แก้หนาวนะคะ เบียร์2แก้วนะคะ10 ฟรัง 350 บาทนะคะ ค่ะทุกคน Morning นะคะ เช้าวันใหม่นะคะ ตอนนี้เราก็เช็คเอาท์ออกจากโรงแรมเรียบร้อยแล้วนะคะ โรงแรมเรานะคะอยู่ข้างหน้ากับที่จัดงานเมื่อคืนเลยนี่ สังเกตดูนะคะว่าพอตื่นเช้ามาเนี่ยทุกอย่างคือ clean นะคะ สะอาดวิบ ไปกับตา อ๋อ อันนี้คือรถขยะ รถขยะบ้านเขาอะสะอาดไหมอะดูดิ ขยะเมื่อเช้าก็ไปอยู่ตรงนู้นหมดแล้วนะคะเนี่ยที่กองอยู่นะคะ สีส้มๆนั่นน่ะ อันนั้นคือถุงขยะของเขานะคะ ส่วนข้างบนนู้นยอดเขานะคะ เห็นอยู่ว่ามีแม่คะนิ้งลอยอยู่นะคะไปเดี๋ยวเราจะไปขึ้นรถกัน เราจะเดินทางไปยังอีกเมืองหนึ่งนะคะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวคลิปนี้น้ำอิงก็ขอตัวนะคะ ปิดคลิปไปก่อนละกันนะคะ เดี๋ยวเรามาเจอกันในน้ำอิง in Switzerland part ที่ 2แล้วกันเนาะ บ๊ายบาย